สวัสดีค่ะ รถเพิ่น รถเพิ่นคือมาแฮงแต่ สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อิหยัง ย่านตังบ่ไปนำ เต ไปไป เข้าไปอยู่ หืม เจอเล็มหยัง เล็มหญ้าข้างทาง เล็กน้อยเล็มหญ้าข้างทางเลยเด้อ นั่น อยากอีกแล้ว
แซ่บเลยข้างทางนี่เนาะ เอ้า
มากับคนรู้ใจ สาวอุ้ม มากับคุณนาย เห็นบ่ ฮะ ไปทางใดก็ต้องมีคุณนายไปนำ จั่งสิไปได้ พี่ บ่ต้องเข้าไป ต้องเข้าไป บ่ต้องเข้าไป แวะบ้านพี่ปี หืม อิหยัง
มากินบักนัดกินหัว หลาย เอาดิ เฮ้ยเทียบว่าบรรทัดบ่
อืม
เอามา
เอาผลงานครับผม ผู้สาวหรือจะได้ไงครับแต่ ลูกร้านเขาไม่ได้ทำ โอ้ ไปอันนี้บริการบ่ดิ เป็นยังไงออกกำลังกาย ได้สองกองครึ่ง
นี่สองกองครึ่งอีก
สองกองครึ่ง
แน่แน่แน่ อย่าไปลอยของเพิ่นเด้อเพิ่นนับไว้แล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิขาดได้ พูดไปหาเล่นไนโน่เบิ่งจะเข้า
ไปไป
ไปไป
เฮ้ย
ยันเขาตี สับปะรดบ้านพี่บัวนะคะ รถเพิ่นเด้อ เต็มถนนเลย
ครับ
เออ เอิ้นใส่กันซื่อๆดอก
มามามา
บ่ต้องไปบ่ต้องไป ทางพี่มาทางพี่ เฮ้ยเฮ้ย พ่อใหญ่หำเราจุดหนดขยะ แล้วสามบ่ หามา อันนี้ สาวโบ สีฟ้าค่ะพี่ สาวโบฟ้า ย่างดักไว้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องออกกำลังกายค่ะ ฮะ พอยังละเก็บกินในกลางทาง อาหารแห้งติ สาวอุ้มพออาหารแห้งแล้วพี่น้อง มันคือฝ่าวแท้
แล้ว ไปหากินหยาเพิ่นมา
ลอยหญ้าเพิ่นเอาต้นกล้วยต้นกล้วย
มา
รอบหมู่บ้าน รอบน้อยๆ
ตัวทอง ทองยังขี่
หาเข้าห้องน้ำข้างทาง
มามา
มามามาเหม็นเหม็นเหม็น
มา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 ทอง เออเหม็น
ทองมาเข้าห้องน้ำข้างทาง
นั่น มา โอ้ยาแล้วมาแล้ว
มา เออ เออ แต่ไปคั่วถือของอันทองเลยนั่น นั่นนั่นนั่นเจ้าถอย
ถอย ไปตังไปไหน มาเร็ว มา นะ
แต่ไปคั่วถือของทองได้นั่นแม่
ขี้มันหอมมัน
มา มา มา
ไปกินก่อนไง
ทอง ทองมาหาเข้าห้องน้ำข้างทาง ห้องน้ำบ้านเจ้าของบ่เข้าแม่นบ่ รักสะอาดเนาะ มาหาเข้าบ้านอื่น
เออ ยังเป็นคือมันเป็นจังซี่เนี่ย
เป็นได้ได
มันร้อน
อากาศดีพี่น้อง บ่ถาเลย อุ้มบ่ถากันเลย เต็มถนนแล้ว บรรยากาศยามมื้อแลง
เขาจะหลักหลัก เออ บ่ถาตังบ่ บ่สิไปก็ได้
ตังเอ้ย ตัง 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 เต็มถนนไปเลย สิไปนำทอง ทอง ทอง เบิ่ง ถนนนี้อุ้มจอง เต็มถนนเลยพี่น้อง ได้เวลาออกกำลังกายนะคะ ย่างบ่ทันเลย เฮ้ย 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 ฟ้าวแฮง ฟ้าวไปทางใดเนาะนี่ กอไผ่บ่ ฮะ แม่นบ่ ฟ้าวแฮง ฟ้าวแฮง กอไผ่บ่ อัน เฉ เฉมาแล้ว เฉมาแล้ว แน่ จอบร้อยกอไผ่เขาอีกแล้ว
ค่อยไป ค่อยไป
จอบร้อยกอไผ่แล้วพี่น้อง เกิดบ่ได้ดอกกอไผ่ข้างทาง
คำสองคำ ตังเมื่อยบ่ล่ะ มา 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 คำสองคำ ทำหนาอ้ายแน่จักหน่อย เล็กน้อย
ย่างหาเลาะกินกอไผ่เล่น มาหอดดอกบ้าน ตังเริ่มเร่งแล้ว ทางแยกหม้องนั้นต้องมีอิหยังแท้
เมื่อยบ่อีหล่ะ เมื่อยบ่ เอ้ยตัง ขี้เกียจพอบ่ ฮะ
ปงบ่ได้ดอกเนาะกอไผ่พุ่นบ่แม่นเจ้าของบ้านเพิ่นติพุ่น
ไปฟังเขาเยอะเลย
คนละฝั่งติฝั่งทางพุ่น
อีกทีละที เขาแบ่งทางไปทางพุ่น
ไปแล้ว แก้มป่องป่อง สาวแก้มป่องชื่อน้องอุ้มบุญ
ไปไป เร็วเร็วเข้าบ้าน
พุ่นมาแล้วมาแล้ว หมา
เอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมา
ก็ไผ่ต้นนี้แหม่
รถไฟ
โอ้อันบักม่วง ม่วงต้นนี้ตาย ตายไปได้จังได
โอ้ยเขา
เอ๊ะเพิ่นสิบากอยู่บ่ บักม่วงก็ออกหน่วยอยู่ มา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  ไปไป จองไว้เนาะ แผ้วไว้ ย่านหลง หาอาณาเขตไว้ หนึ่งรอบพอดีนะคะ แต่ละวันนะคะ รอบหนึ่ง ย่างลดหุ่น ออกกำลังกาย ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ